คำสอน 20 ข้อที่ใช้สอนลูกให้เป็นคนดีและมีอนาคต 20 ข้อตรงนี้ฟังแล้วครับ ถ้าผู้ปกครองหลายท่านฟังแล้วก็ ลองนำไป ปรับประยุกต์ใช้กันดู เริ่มจากคำสอนข้อแรกกันเลย ไม่ต้องไปตั้งใจเรียนมากก็ได้ แต่ต้องอยู่ร่วมกับสังคมให้ได้ เรื่องภาษาอังกฤษและภาษาจีนนั้นจำเป็นอย่างมาก จงใส่ใจในส่วนนี้ให้มากกว่าส่วนอื่น วิชาอื่นๆก็ใช่ว่าจะไม่ต้องสนใจ แต่ก็ต้องรู้จักเรียนให้เป็น เพราะเมื่อถึงเวลาทำงานจริง โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน สิ่งที่เราเรียนมาก็ต้องได้ใช้ แต่ก็ไม่ใช่เสมอไป สิ่งที่ใช้จริงๆนั่นก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคม ทักษะในเรื่องของการใช้ภาษานั่นเอง ข้อที่2 ในเรื่องของกิจกรรมนั้นสำคัญมากๆ จริงๆแล้วสำคัญมากกว่าการตั้งหน้าตั้งตาเรียนโดยไม่สนใจโลกอีกด้วยนะครับ ข้อที่3 ก็คือการเลือกงานที่เราชอบนั้นก็ถูกอย่างหนึ่ง แต่ก็อย่าลืมว่างานนั้นสามารถจะเลี้ยงตัวเราเองได้จริงหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเราหลอกตัวเองอยู่ ข้อที่4 เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยทำงานแน่ที่แน่นอนว่าใครเก็บเงินก่อนแล้วยิ่งรวยเร็วกว่า และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ชีวิตการไม่เป็นหนี้คือลาภอันประเสริฐที่สุด ข้อนี้ท่องจำไว้สอนลูกให้ดีเลย คำสอนข้อที่ 5 ต้องสอนลูกให้รู้จักการมองหาเป้าหมายในชีวิตให้เธอโดยเร็วที่สุด เพราะมันจะเป็นเครื่องนำทางคุณไปทั้งชีวิต ข้อที่ 6 ควรซื้อบ้านก่อนที่จะซื้อรถ เพราะบ้านมีแต่จะทำให้มูลค่าเพิ่ม ไปหาซื้อรถก่อน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันทำให้ลดลง ตรงนี้เราควรจะคิดได้นะว่ามันเป็นเพราะอะไร เก็บไว้สอนลูกให้ดี ข้อที่ 7 ดอกเบี้ยในการซื้อบ้านนั้น มหาศาลเหลือเกิน รีบไปรีบใช้ให้หมดก่อนที่จะไม่มีแรงที่จะผ่อน ข้อที่ 8 การเก็บเงินนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มุ่งไปสู่ความร่ำรวย แต่ก็อย่าลืมว่าคุณต้องรู้จักการลงทุนที่ดีเช่นกัน อย่าลืมคบกับคนที่ปรึกษาการเงินไว้เป็นเพื่อนกันแล้วกัน ข้อที่ 9 พยายามอย่าเป็นศัตรูกับใครก็ตามในโลกใบนี้ เพราะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าวันหนึ่งเขาอาจจะยิ่งใหญ่มาก จนจะกลับมาทำร้ายคุณได้หรือไม่ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปให้เขาช่วยเหลือ ข้อที่ 10 ควรสอนให้ลูกนั้นมี connection ให้ไว้ให้มากๆ เพราะต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็สู้การมีคนรู้จักหรือมีเพื่อนเยอะไม่ได้หรอก คำสอนข้อที่ 11 คุณควรมีงานมากกว่า1งาน เพราะงานในสังคมสมัยนี้ไม่สามารถจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เลย คุณควรมีอะไรเข้ามารองรับเผื่อเอาไว้จะดีกว่า ข้อที่ 12 อย่าพยายามคิดว่าตัวเราเองทำอะไรได้เพียงแค่อย่างเดียว คนเรามีสองมือสองเท้าเท่ากัน สามารถทำอะไรที่คนอื่นคาดไม่ถึงก็เป็นได้ คำสอนข้อที่ 13 เมื่อมีโอกาสเข้ามาในชีวิต จงพยายามอย่าปฏิเสธกับมัน เพราะนั่นคือประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ ข้อที่ 14 ต้องสอนให้ลูกรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวให้เร็วที่สุด ในขณะที่ตัวคุณเองนั้นยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เพราะว่ายังมีกำลังยังมีไฟที่จะต่อสู้กับการงานที่ทำอยู่ ช่วงอายุที่มากขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องสนุก คำสอนข้อที่ 15 ควรใช้ชีวิตในวัยในช่วงยังหนุ่ม ยังสาวออกเดินทางไปเที่ยวให้ได้มากที่สุด เพราะเมื่อมีครอบครัวแล้ว การเที่ยวการเดินทางไปไหนจะยุ่งยากมากกว่าเดิม นี่คือเรื่องจริงจากผู้ที่มีประสบการณ์ คำสอนข้อที่ 16 ใครที่กำลังเลือกคู่ชีวิต ควรเลือกให้ดีใส่ตรองให้ได้มากที่สุด อย่าดูแต่ข้อดีของเขา จงดูข้อเสียและยอมรับในส่วนที่เขาเป็นว่าเรารับได้มากแค่ไหน คำสอนข้อที่ 17 สามีภรรยายังสามารถเลือกกันได้ แต่การเป็นพ่อแม่ลูกนั้นไม่สามารถเลือกจากกันได้ เพราะฉะนั้นจงดูแลพวกเขา เรา จงดูแลพวกเขารู้เหล่านี้ให้ดี เพราะชีวิตนี้เรามีเขาเพียงแค่ครั้งเดียว ข้อที่ 18 ถึงเราจะสำเร็จมามากมายแค่ไหน ลึกๆแล้วก็ไม่สามารถทดแทนความล้มเหลวของครอบครัวได้ คำสอนข้อที่ 19 คุณต้องออกไปเที่ยวบ้าง หาเวลาว่างไปสูดอากาศสดชื่น อย่าได้แบกโลกเอาไว้อยู่คนเดียว และอีกอย่างนั้นก็คือการหาเงินจากการทำงานเนี่ย มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และคำสอนข้อสุดท้ายที่ควรจะสอนลูกไว้ให้เป็นคนดีมีอนาคตก็คือ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง ควรรักษาถนอมตัวเองไว้ ให้ดูในช่วงวัยรุ่นก็อย่าใช้ ได้ใช้ชีวิตให้หนักเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะต้องหาเงินมารักษาตัวเอง ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจาก p o s t s o d